สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมารีวิว Battle Pass นะครับ Battle Pass ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผม เรามาดูว่า คุ้มไหม คู่ควรกับการที่จะเสียตังค์ปลดล็อก Battle Pass อันนี้ไหมนะครับ แต่พี่บอกเลยนะครับว่าคุ้มนะครับ ต้องปลดล็อกครับผมอันนี้ยังไงก็ต้องปลดล็อกครับ มาดูที่แรกนะครับซอง Steel Guardian นะ พี่ว่าธีมมันออกแนวแบบว่าโจรสลัดเข้ากับ map ใหม่อยู่นะ ไม่รู้ว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะว่าแต่ก็สวยดีนะครับ ลองถือแล้ว อันนี้ก็จะเป็น bundle นะครับให้คู่กันนะครับของซองซิลนะครับ ก็สวยครับ บอกเลยว่าเข้ากันนะ Radiant Point นะครับ อันนี้เป็นซองซิลการ์ดนะครับ ในรูปนี่คือมีดของ act นี้นะครับ เดี๋ยวเราเอ้ยมีดของ Battle Pass นี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็อันนี้5นะครับ Dips Bulldog บอกเลยว่า โคตรคุ้มไปถือมาแล้วสวยจริง เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะถือให้ดูนะครับ คุ้มจริงอันนี้ ก็จะไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นซองซิลสเปรย์นะครับ อันเดียวพวงแจครับผม Approve Spray ติ๊กถูกนะฮะอันนี้ Radiant Point นะครับ อันนี้จะเป็น Haven นะครับ card นะครับ สวยดีอะแล้วก็ Light Wave Sheriff ไม่สวยอีกแล้ว Battle Pass นี้แล้วก็อัพได้4สีนะครับผม เดี๋ยวจะอัพให้ดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ รอพูดถึง Battle Pass 50 อันนี้จบนะครับส่วนเป็นที่3นะผม นี่เป็น Night Fight Card นะครับ ไม่มีอะไรสติ๊กเกอร์หมูนะฮะ อันนี้เป็น buddy นะครับ รูปเต่า2อัน สวยดีนะครับผมถือว่าโอเค อันนี้เป็น classic ซองสตีลธีมเดียวกับ Guardian อันแรกนะครับ ก็เป็นการ์ดนะครับ ต่อไปเป็น Bucky นะครับ Bucky Light Wave ก็เหมือนกันครับ อัพได้4สี สวยดี เดี๋ยวจะถือให้ดูนะครับ แต่ละกระบอกนี่ก็สเปรย์ Radiant Point ต่อไปเป็น Stinger ครับ Deep Stinger สวยเหมือนกัน อันนี้ดีกว่าบูลด็อก คุ้ม บอกเลยคุ้มครับ อันนี้สวย ค่อนข้างสวยเลย ก็เข้ากับธีมแบบใหม่เหมือนกัน พี่รู้สึกว่า Battle Pass อันนี้เข้ากับธีมแบบเหมือนกับแบบทะเลทะเลหน่อยนะครับ สติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น buddy นะครับ โบบาชาไข่มุก น้ำใน buddy เป็นไง อ๋อ นึกว่าน้ำแบบเอียงตามอะไรอย่างเงี้ย สเปรย์300 เฮ้ย อันนี้เป็น Phantom นะครับ <laughs> อันนี้คือสีฟ้า จริงๆจริงๆสี default มันเป็นสีเขียวนะครับ แต่นี้พี่ไปอัพมาแล้วคือให้ดู อัพแล้วใส่มาพอเข้ามาดูนี้มันเลยเป็นสีฟ้านะครับ สวยปะสวย ถามว่าต้องเติมไหม ต้องเติมครับผม <laughs> อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากการให้เติมนะ สวยจริงครับ สวยจริงนี่เป็นการ์ด map ใหม่นะครับ การ์ด map ใหม่ นี่เป็นสเปรย์ Begone Spray Radiant Point อันนี้เป็น Trio Great Escape Spray ก็คือสเปรย์เหมือนกัน อันนี้ Versus Reyna Viper คือ Reyna กับ Viper งัดกันนะฮะ แล้วตรงกลางเนี่ย เด็กจูงมือกับด็อกเตอร์ ไม่รู้ว่า spoil อะไรหรือเปล่า อันเนี้ยกำลังในไลฟ์ก็คือคุยกับเหมือนกับ พี่ก็มารีวิว Battle Pass ในไลฟ์แล้วรอบหนึ่งก็คุยกับคนในช่องก็ <laughs> เขาคิดว่าตัวใหม่อาจจะเป็นจูเนียร์สักอย่างเนี่ยดูในรูปอันนี้ก็มั่วนะผมอาจจะไม่ใช่แหละอะไรก็เป็นมันได้ ต่อไปเป็น Ghost นะครับ สวยปะสวยนะอันนี้ ถามไปก็ไม่มีใครตอบด้วยว่าไม่ได้ไลฟ์ลืมไปครับผม อันนี้อัดเทปไว้ อันนี้เป็น buddy Keep it safe นี่เป็นการ์ด ก็เข้ากับธีมแบบใหม่นะผมดูใส่ชุดแบบไปลงทะเล ตอนแรก Phoenix กับ Jett ยังงัดกันอยู่เลย อยู่ดีแม่งถ่ายรูปเพื่อนเฉยนะนี่เป็น Carrier Buddy No Odin Spray เผื่อใครแค้นแบบโดนโอดินเกียนๆใน rank ก็เอาไปใส่ไปได้วันนี้ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้สีที่สี่สีอันนี้จริง default เป็นสีเขียว อันเดียวกัน light white อันนี้คือเป็นอัพเป็นสีแดงก็สีจะประมาณนี้นะครับ เข้มสะใจนะเป็นการ์ด นี่จะเป็นสเปรย์นะครับ อันนี้ก็เป็น buddy อีกเลยครับนะน่ารักไหมเพนกวินนะครับ นี่เป็นอ่ะ ปกติแล้ว agent ตัวใหม่จะ spoil เบอร์ 38 นะครับ แต่ว่าพี่มาดูว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรที่เราจะเกี่ยวกับ agent ตัวใหม่เลยนะครับ ไม่มีเค้าโครงเลยผม มันคือยูฮอด่านบายหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะกำแพงดักกำแพงในยูฮอมันไม่ใช่ลายนี้ปะมันจะเรียบๆกว่านี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ย เดือนหน้ามี agent ใหม่แน่นอน ได้ยินไปแล้ว มีแน่นอนครับผม เดือนหน้า อันนี้เป็น Marshal นะครับ ก็ซองสิวนะครับ เหมือนกับ Guardian แล้วก็คลาสสิกนะครับ ก็ลองถือมาแล้วก็สวยดี นี่เป็นสเปรย์นี่เป็นการ์ด การ์ดก็คือการ์ดของ map ใหม่นะครับ ธีมเดียวกันนะครับนี่สเปรย์นะครับ อันนี้ก็สเปรย์เพนกวินแดบนี่เป็น Vandal นะคุ้มไหม คุ้ม <laughs> บอกเลยว่าคุ้มผม อันนี้ก็จะเป็น buddy นะครับ กระต่าย Buddy Hop Spray น่ารักดีนะครับ นี่ปลาหมึก นี่จะเป็น reboot card ไม่รู้ว่าใบอะไรหรือเปล่านะผมวันนี้ reboot card ถ้าใคร ดูแล้วแบบคิดว่าอันไหนคือ spoil หรืออะไรก็ลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะพี่ก็อยากรู้ความเห็นทุกคนกันว่า Riot กำลังคิดอะไรอยู่ครับผมกำลัง spoil เราอยู่เหมือนทุกๆ act หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ spoil แล้วนะครับ อันนี้ก็คือมีดนะผมซองซิลก็คือ เป็นเหมือนแบบ ธีม เขาเรียกว่าอะไรอะธีมชูโรงของ Battle Pass นี่นะครับตั้งแต่ Guardian Classic Marshal แล้วก็นี่ลงที่มีดนะครับเซตเดียวกันนะครับ ก็อันนี้จะแถม Frenzy นะครับพอครบ50 Frenzy นี่ก็อัพได้4สีเหมือนเดิมเดี๋ยวอัพให้ดูนะครับ แล้วก็การ์ดอันนี้ รู้ป่ะอันเนี้ยเหมือนในความคิดพี่นะ เหมือนกับว่ามันเฉลยว่าไอ้ซามูไร ที่เราคิดที่มันหลุด spoil ที่มันเหมือนใบ้มามันคือตัวอะไร เหมือนอันนี้เหมือน Riot เฉลยว่ามันคือคนเดียวกับโยรุครับผมเห็นปะตาอะไรเดียวกัน มันคือคนเดียวกันครับที่เราคิดว่า agent ตัวใหม่จะเป็นซามูไรก็เนี่ยแหละครับคือโยรุเนี่ยแหละครับ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้แถมนะครับ เพนกวินสีทอง Legend Point แล้วก็การ์ดอันสุดท้ายเนี่ยพอเก็บครบ55เลเวลนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะเข้าไป ยิง bot ให้ดูนะครับว่า skin แต่ละอันเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะอัพอันนี้ก่อนอย่าอัพไม่หมดนะ ก็อันนี้ครับจะมีสีที่บอกนะครับอันนี้คือสี default นะครับสีเขียวนะครับ อันนี้สีฟ้าเนี่ยสีนี้สวยนะ อันนี้สีแดงนะครับมันก็จะเจ็บๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวทาสีดำเข้าไป อ๋อเดี๋ยวจะรีวิว skin อันใหม่ให้ดูด้วยนะครับ โอเค จุดเด่นของ skill นี้นะของ skin อันนี้นะครับ Forsaken Vandal นะ ดูดีๆนะครับผม อันนี้เป็นสีดำใช่ปะ ไอ้สีเขียวเดี๋ยวดู finishing สีเขียวนะครับมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ ดูนะ ปุ๊บ เห็นปะเท่ปะเดี๋ยวดูสีนี้นะ อันนี้พอมาดูเป็นอัพเป็นสีขาวนะครับ คิดว่าไงครับผม คิดว่าต้องโดนไหม ต้องโดนครับผมวันนี้คิดว่าต้องโดน เดี๋ยวจะถือให้ดูทีละนะครับเอาไว้ตัดสินใจนะครับว่า ควรจะโดนไหมนะเซตนี้โอเคปะ นี่เริ่มจากคลาสสิกก่อนนะแต่อาจจะ ไม่หมดทุกอันนะครับให้ดูคร่าวๆนะเป็น ผ่านๆไปนี่คลาสสิกนะครับ นี่เป็นซี่ เอ้า ลืมใส่ผมขออภัยนี่โค้ดนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวดู กระบอกอื่นได้ Sheriff ไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bulldog สวยปะ วิบวับวิบวับก็จะเป็น Guardian เป็น Phantom นะครับนี่พี่อัพเป็นสีฟ้ามานะครับ มา เวลาซูมก็จะเป็นเกาะ ต่อไปเป็น Vandal มันจะมีเสียงแบบ วิ่ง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 อ่ะถ้าใครแบบใช้ Reaper ก็จะแบบพอจะเข้าใจ อันนี้คืออัพเต็มหมดแล้วนะครับ สีปืน มีโหลด เดี๋ยวมาดูที่ Spectre นะครับ อันนี้คือสี default นะครับไม่อัพเลยเลย ซูมกรอบก็เป็นสีเขียว เป็น Bucky ครับอันนี้อัพเป็นสีดำมาปะ นี่ครับนี่ Marshal ครับ Marshal ลายซองซิล ไม่เป็นโอเปอเรเตอร์ เสียงแบบนะแน่นไหม ตอนนี้อัพเป็นสีแดงนะครับโอดิน แล้วก็จะเป็นมีดซองสติล เดี๋ยวพี่เอามีดอันใหม่ดูนะครับ Forsaken เข้ามาก่อน ว่า สีแดงแบบ เจ็บมากอะ เฮ้ย มันจะค้างซะแล้วมาครับผม ลุยครับ ให้ดูมีด นี่ผมมีด โค้งว่า เหมือนริเวอร์จะเป็นสีเขียวผม ดูขลังกว่าหน่อย เป็นสี ก็ประมาณนี้ ว่าอยู่ในมือสกายน่าจะเข้มว่ะ คิดว่าไง โอ้โห มาเพื่อสกายอะ skin นี้เอาจริงนะ ดูดิ น่าจะถูกใจ main สกายสำหรับเซตนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเอาไว้เป็นการตัดสินใจนะครับว่าเซตใหม่เติมหรือไม่เติมนะ ไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าคิดยังไงกับ Battle Pass นะครับว่า มีแบบเขา spoil ตรงไหนอะไรยังไงนะอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไงครับงั้นขอบคุณด้วยครับวันนี้ไปแล้วผมเชิญครับ